สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านวันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ channel วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้เป็นวันจันทร์ที่2สิงหาคม 2564 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโด้ในทุกๆวันเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆครับก็ขออนุญาตไปสรุปผลกับคู่บอลเมื่อวานนะครับที่อาจารย์ให้ไว้คู่ระหว่างออสเตอร์ซุนพบกับฮามาบี้นะครับเมื่อวานอาจารย์ให้ต่อฮามาบี้นะครับหน้าครึ่งควบลูกขาวแล้วก็ให้ต่อสูงหน้า3ลูกลบ10ไปครับคู่นี้ไม่ผ่านทั้งคู่เลยนะครับผลจบที่1-1ครับมีเวลาต้องนานนะครับยิงกันไม่ได้ทักที อาจารย์ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหมดแล้วกูกู้บังมาเลยนะครับเมื่อคืนวันนี้ต้องต่อสู้กันใหม่อีกเช่นเคยเลยนะครับ วานดันไปเข้าอีกคู่อีกช่องทางหนึ่งนะครับที่แยกบอลเดี่ยวที่ทีเด็ดบอลหลังโกรายวันบอลสเต็ป3นะครับเมื่อวานนี้อาจารย์ให้แยกเดี่ยวที่เยอร์การ์เด้นไว้ก็เข้านะครับแล้วก็ให้ต่อสูงคู่เยอร์การ์เด้นด้วยนะครับก็ไปเข้าที่ช่องนั้นนะครับฝากติดตามไว้อีกหนึ่งช่องทางนะครับทีเด็ดบอลหลังโกรายวันบอลสเต็ป3ครับใครก็ติดตามกันได้ที่2ช่องทางเลยครับทีเด็ดบอลหลังโกรายวันบอลสเต็ป3กับอีก1ช่องทางนะครับก็ทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวครับฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานนะครับคู่ระหว่าง AIK โซน่าพบกับฮัมสตักครับเตะเวลาเที่ยงคืนบ้านเรานะครับเราไปดูฟอร์มของทั้งคู่ที่ผ่านมาเลยครับฟอร์ม6นัดหลังสุดเริ่มกันที่ AIK โซน่านะครับก็มีเสมอซีริอุส3-3 แพ้ออสเตอร์ซุน0-1แพ้ฮักเคน2-1 ชนะวาลเบิร์ก2-1 ชนะคาม่า2-0 แล้วล่าสุดนะครับเสมอโอเลโบ1-1ครับเป็นการชนะ2เสมอ2แพ้2ครับส่วนทีมเยือนฮัมตักครับฟอร์ม6นัดหลังสุดที่ผ่านมาชนะมาบี้นะครับ2-1 ชนะฮักเคน2-0 เสมอฮามาบี้1-1 เสมอเยอร์การ์เด้น0-0 เสมอวาลเบิร์ก1-1 และครั้งสุดท้ายล่าสุดชนะออสเตอร์ซุน1-0ครับเป็นการชนะ3เสมอ3นะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูเป็นฮับตักชนะ1-0 AIK ชนะ2-1 AIK ชนะ1-0 AIK ชนะ1-0 AIK ชนะ4-1 และครั้งสุดท้ายที่เจอกันนะครับเมื่อปี18ก็เป็น AIK ชนะ3-1ครับเป็น AIK ชนะได้5ครั้งนะครับฮัมตักชนะได้1ครั้งครับส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่ที่ผ่านมานะครับเริ่มมาที่ AIK ลงเตะมาแล้ว12นัดชนะ6เสมอ3แพ้3ได้16เสีย12มี21คะแนนรั้งอันดับ5ของตารางขณะนี้ครับส่วนทีมเยือนฮัมตักลงเตะมาแล้ว12นัด ชนะ 3 เสมอ 6 แพ้ 3 ครับได้ 10 เสีย 10 มี 15 คะแนน รั้งอันดับ 10 ของตารางขณะนี้นะครับส่วนราคาวันนี้ออกมาเป็นอย่างไรเราจะเลือกเชียร์ทีมไหน ไปดูที่ราคากันเลยครับ เลทเปิดมาวันนี้ครับให้ AIK โซน่าครับเป็นต่อครึ่งควบลูกลบ5ครับครึ่งควบลูกลบ88ต่อกับได้น้ำ94ครับได้เต็มเสีย94อยู่รองฮามตัก ได้88เสียเต็มครับ ส่วนสูงต่ำเปิดที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งลบ5อยู่ต่อสูงได้น้ำ97นะครับได้เต็มเสีย97อยู่รองต่ำได้89เสียเต็มครับส่วนราคาของครึ่งแรกครับเปิดมาให้ AIK โซน่าเป็นต่อปปลบ10นะครับปลบ90อยู่ต่อกลับได้เต็มเสีย98ครับอยู่รองได้90เสียเต็มนะครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่1ลูกลบ77นะครับนี่คือราคาครึ่งแรกนะครับ อยู่ต่อสูงได้เต็มเสีย85ครับอยู่รองต่ำหน้า1ลูกนะครับก็ได้77เสียเต็มนะครับอาจารย์แจ้งว่าอันนี้คือ45นาที ทางขวามือนี้นะครับก็คือเขาจะเขียนว่า half time นะครับ half time แจ้งสมาชิกหลายๆท่านที่ยังไม่ทราบนะครับบางทีเพิ่งเข้าหน้าเล่นเว็บใหม่ๆก็ ยังไม่ทราบว่าราคาขวามือไว้ทำอะไรอาจารย์ ซ้ายมือไว้ทำอะไรมาถามอาจารย์หลายคนนะครับไลน์มาถามใน ที่kendokoty789ครับมาถามอาจารย์ว่าอาจารย์ช่วยแจ้งบอกราคาให้ด้วยนะครับเวลาบอกผลบอลอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์ก็จะบอกไว้ให้ครับขวามือคือ45นาทีได้เสียเลยนะครับซ้ายมือก็คือ90นาทีได้เสียนะครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวไปที่ เลือกให้ลองฮามสตักไปครับวันนี้กับราคาครึ่งควบลูกลบ5อย่างนี้นะครับอาจารย์มองว่าแพงไปนิดนึงครับสูงต่ำเปิดแค่2ควบ2ครึ่งลบ5เองนะครับอาจารย์มองว่าคู่นี้ เจ้าบ้านต่อแพงไปนิดครับจึงดูว่าน่าลองนะครับฟอร์ม6นัดหลังสุดนะครับของฮามตักถือว่าโชว์ฟอร์มได้สวยนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะได้ถึง3แล้วก็เสมอไป3ครับส่วน AIK ฟอร์ม6นัดก็ชนะ2เสมอ2แพ้2สลับแพ้ชนะไปเรื่อยนะครับกับแต่สถิติที่เคยเจอกันมาก็เป็น AIK ทำได้ดีกว่าหน่อยนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับอาจารย์มองว่า6เกมหลังสุดของฮามตักทำได้ดีช่วงนี้ฟอร์มของเขาถือว่าใช้ได้นะครับอาจารย์จึงมองว่าน่าลองมากครับราคาแบบนี้เลือกให้ลองไปดีกว่าครับ สรุปผลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้ครับเลือกไปที่ให้ลองฮามตักนะครับหน้าครึ่งควบลูกลบ5ส่วนใครที่ชอบเล่นสูงต่ำนะครับชอบจิ้มสูงต่ำก็จัดไปครับคู่นี้อาจารย์เลือกให้ต่อสูงดีกว่าครับอาจารย์มองว่าวันนี้เสมอกันในเวลาแบบมีสกอร์สูงเป็นไปได้เยอะเลยครับ2ควบ2ครึ่งลบ5รวมกัน3ลูกก็สูงเลยนะครับอาจารย์จึงเลือกว่าให้ลองฮามตักในเวลาแล้วก็ให้ต่อสูง2ควบ2ครึ่งลบ5ในเวลาไปด้วยนะครับ รับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ ย้ำนะครับว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์ เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างอย่างไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่จะติดตามอาจารย์นะครับ หรืออยากได้คู่บอลแบบ VIP ของอาจารย์ หรือว่าอาจจะมาพูดคุยกับอาจารย์ที่ไลน์นะครับ ก็ไลน์มาที่ kendokoty789 ได้เลยครับ เพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ก็แอดไปที่ @copa789 นะครับ มีแอดนำหน้าด้วย เพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมา ท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับ แอดกันเข้ามาเยอะๆได้เลยนะครับสำหรับทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้ครับอาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยวก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ